โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Brave Frontier นะฮะ โอเค นี่คือเซิร์ฟ Japan และตอนนี้มันมีเซตใหม่เข้ามาครับ มีโปรโมชั่นก็คือ เปิดได้ประตูแดงแล้วก็ ห้า ประตูฟรี หนึ่งตัวฮะ ตอนนี้ผมก็มี gem อยู่ประมาณ ยี่สิบหก เม็ด โอเค โฟกัสหน่อย อ่ะ เราจะมาเปิดกัน ว่าจะได้ตัวใหม่ไหม อึ๊บ ประตูแรก เจอเจอ มือสั่นมือสั่น โอเค ตัวแดง แตกไหมว้ายเฮียอดแล้ว แดงหลามาเลย โอ้ย มาซ้ำอีกแล้วโอ้ยออราเคิล เฮียมาก ตัวต่อไป ลุงหน่อย ประตูลุงหน่อย โอเค ลุงลุงลุ้นตัวใหม่กัน โอ้ย ตัวใหม่เซตที่แล้ว เบเกอร์มีแล้วด้วย ซ้ำ ลุงลุง มาเลยวะ แสงแดงมาเชีย เอ้ย ชิดะ เย้ ได้แล้ว โอ้ยกันได้กัน โอเค ตัวต่อไป ตัวแดงอีกแล้ววะ แสงแดงอีกแล้ว โอ้ย อันนี้มา ตัวหนึ่ง ตัวสุดท้าย ตัวแดง ไม่คิดจะแตกให้กูเลย เออ หมดแล้วฮะ เพชร โอเบ๋ อ่า ไปดูตัวฟรีที่ได้มาก่อน เป็นตัวอะไร เฮ้ยอ๋อ อีก